สวัสดีครับ M Max Solar Cell จังหวัดพิษณุโลกครับ ทักทายนะครับบรรยากาศวันศุกร์นะครับวันศุกร์ของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวส่งงานลูกค้านะครับของคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของห้างนะครับ เจ้าของห้างสรรพสินค้านะครับ เรียกได้ว่าเกือบที่จะเป็นรายใหญ่เลยนะครับของจังหวัดเลยนะครับ ใช้ไฟสามเฟสอยู่นะครับ ใช้ไฟสามเฟสเสียค่าไฟประมาณเดือนละ เจ็ดถึงแปดหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ แล้วก็แต่ละเฟสนั้นกินอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ แอมป์นะครับ ทางร้านก็แนะนำว่าจะใช้เป็นตัว ห้า เค นะครับ ลงเฟสละ สอง ชุดทั้งหมด สาม เฟสก็คือ หก ชุดนะครับ ในตู้ control หนึ่ง ชุดเนี่ยจะคุมอินเวอร์เตอร์สองตัวนะครับ ก็คือ ห้า เค ห้า เค สอง ตัวต่อ หนึ่ง เฟส อินเวอร์เตอร์หนึ่ง ตัวต่อหนึ่ง อ่า อินเวอร์เตอร์สอง ตัวต่อ หนึ่ง เฟส ก็คือตู้ อ่า control หนึ่ง ตู้ต่อ หนึ่ง เฟสนะครับ ทั้งหมด หก ชุดด้วยกันนะครับ จะช่วยลดค่าไฟอยู่ที่ประมาณ สามสิบ กว่าแอมป์ต่อเฟสนะครับ ทำไมถึงติดเป็น single phase แต่ละเฟสนะครับ เพราะว่าข้อดีของมันเนี่ย ลงทุนกว่านิดนึงนะครับ แต่การคุ้มทุนในระยะยาวนะครับ ดีกว่าเยอะมากนะครับ เพราะแต่ละเฟสนั้นลดได้เยอะกว่านะครับ คุ้มทุนได้ง่ายกว่า คุ้มทุนได้เร็วกว่า แล้วก็ระยะยาวนั้น คืนทุนได้ไวมากนะครับ คืนทุนได้ไวมาก ใช้งานเรียกได้ว่าไม่น่าจะเกิน สามถึงสี่ เดือนนะครับ สามถึงสี่ เดือนก็ค่อนข้างที่จะรู้เรื่องเลยนะครับ รู้เรื่องเห็นผลเลยนะครับ เพราะว่าการเสียค่าไฟอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปดหมื่น ต่อเดือนนะครับ ตัวนี้เรียกได้ว่าถ้าลดลงไป สามสิบ แอมป์เนี่ย ก็เหลือแค่ประมาณ ยี่สิบ แอมป์ เรียกได้ว่าอยู่ประมาณสักหายค่าไฟลดไปอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น บาทต่อเดือน อาจจะเสียประมาณสักหมื่นกว่าบาท สองหมื่น กว่าบาทจาก แปดหมื่น บาทนะครับ เรียกได้ว่าท่านประหยัดเดือนละ ห้าหมื่น บาท คิดเป็นตัวเลขกลมๆนะครับ เราประหยัดขึ้นเดือนละ ห้าหมื่น สิบ เดือนก็ ห้าแสน แล้วครับ แค่ใช้เวลาไม่ถึงปีแค่ประมาณ สิบ เดือนท่านก็คุ้มทุนแล้วครับ การใช้ single phase เรียกได้ว่า เป็นการช่วยประหยัดได้ไวกว่า นะครับ ได้ไวกว่าคืนทุนได้ง่ายกว่า และระยะยาวนั้น ลูกค้าประหยัดได้เยอะกว่านะครับ เรียกได้ว่าต่อเดือนเนี่ยท่านประหยัดหลายหมื่นต่อเดือนเลย ท่านที่ใช้ไฟกลางวันเยอะๆ โรงแรม ห้างร้าน ห้างสรรพสินค้านะครับ โรงงานนะครับ ที่ใช้มอเตอร์หนักๆนะครับ กินไฟทีละ หกสิบ แอมป์ เจ็ดสิบ แอมป์ หรือเป็นร้อยกว่าแอมป์นะครับ แนะนำเลยนะครับ สินค้าของทางร้านเป็นชุดสำเร็จรูปครับ วันนี้ลูกค้าจะมารับเองนะครับ แล้วก็ ทางร้านก็ได้เตรียมไว้ให้นะครับ เตรียมอุปกรณ์ เซตอุปกรณ์ให้ทั้งหมดเลยนะครับ เซตซอฟต์แวร์ในเครื่องนะครับ เซตซอฟต์แวร์ในเครื่องนะครับ ตัวนี้จะผลิตเท่าที่ใช้งานเท่านั้นนะครับ จะไม่เหลือย้อนเข้าการไฟฟ้า เพราะมีระบบป้องกัน มี ซี ที ป้องกัน เซตซอฟต์แวร์ในเครื่องให้ด้วยนะครับ ถ้าไม่มีโหลดเนี่ยจะขึ้นอยู่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับ วิธีการเช็ค วิธีการเช็คมีคู่มือการต่อใช้งานไปให้นะครับ มีคู่มือการต่อใช้งานไปให้ ซี ที คล้องตรงไหนแต่ละจุดนะครับ ทีนี้ผมจะทดลองโหลดนะครับ ทดลองโหลดกับตัวหม้อหุงข้าวนะครับ ลูกนี้นะครับ ถ้าในกรณีที่มีโหลดนะครับ มีโหลดปุ๊บเนี่ย อ่าเครื่องจะผลิตเลยเห็นไหมครับขึ้นมาสองร้อยกว่าวัตต์สามร้อยกว่าวัตต์แล้วครับอ่าอันนี้คือในกรณีที่มีโหลดแต่ถ้าไม่มีโหลดปุ๊บเนี่ยเครื่องจะต้องหยุดผลิตทันทีนะครับก็คือเป็น ศูนย์จุดศูนย์ เหมือนเดิมนะครับอันนี้เป็นระบบป้องกันการย้อนนะครับเข้ามิเตอร์การไฟฟ้าของทางร้านที่ได้เซตนะครับสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าไปให้นะครับทั้งเซตในตัวเครื่องเซตระบบป้องกัน Surge Protection ต่างๆนะครับมีให้ครบชุดนะครับเรียกได้ว่าเป็นชุดที่ท่านสามารถนำไปติดตั้งเองได้เลยนะครับใครก็ได้นะครับเป็นเจ้าของบ้านหรือพอจะมีความรู้ด้านไฟฟ้าบ้างเล็กน้อยนะครับเพราะแต่ละจุดเนี่ย ทางร้านมีสติกเกอร์บอกนะครับไฟบวกไฟลบนะครับมี เอ ซี input นะครับไฟบวกไฟลบให้ทุกอย่างเลยนะครับ ไฟบวกไฟลบให้ทุกอย่างเลยนะครับ อ่ามีอุปกรณ์ให้ครบชุดครับแต่ละจุดนะครับแต่ละจุดมีคู่มือการต่อไปให้นะครับมีผังการต่อไปให้เรียกได้ว่าท่านที่ต้องการติดตั้งเองนะครับต้องการติดตั้งเองสร้างความสะดวกสบายมีสายไฟอุปกรณ์ให้ครบชุดครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับลูกค้านะครับเป็นเจ้าของห้างนะครับท่านหนึ่งที่ให้ความกรุณากับทางร้าน M Max Solar Cell นะครับสั่งไปทั้งหมดหกชุดด้วยกันนะครับก็คือลงชุดละสองอ่าหนึ่งเฟสหนึ่งเฟสเฟสละสองชุดก็คือลดได้อยู่ที่ประมาณสามสิบแอมป์ต่อเฟสเลยนะครับ ยินดีบริการทุกท่านครับ M Max Solar Cell จังหวัดพิษณุโลก ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง ครับขอบคุณครับ